ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบเจ็ด ค่ะ น้องปลั๊กฝ้ายนางสาวปียธิดาแสนแต้ค่ะ ความสามารถพิเศษวันนี้นะคะ ปลั๊กก็จะมาร้องเพลงค่ะ ซึ่งเพลงที่จะนำมาร้องวันนี้ก็คือเพลงไม้ขันหมากของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ ซึ่งสาเหตุที่นำเพลงของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์มาร้องนะคะ ก็เพราะว่าที่ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ เป็นราชินีลูกทุ่งเลยคนแรกของประเทศไทยค่ะ แล้วก็มีเพลงระดับตำนาน มีเพลงระดับอมตะนะคะ หลากหลายเพลงเลย เชกเช่นเดียวกันค่ะกับธีรพรคลินิกนะคะ ที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีนั่นเองค่ะ แล้วก็มีคุณหมอชลธิศนะคะ ที่เรียกว่าเป็นคนแรกของโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ ที่คิดค้นเทคนิคการทำตาสองชั้นแบบ eye lock นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือสาเหตุที่ปักนำเพลงพุ่มพวงดวงจันทร์ระดับตำนานมาร้องกับเวทีธีรพรคลินิกเวทีระดับตำนานเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เออเออเออเสียงเขาโห่ได้ฟังวังเวงเออแววสิ้นหวังแล้วรักเราจึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานองช่างงามมองก็อนาถแทบขาด ใจ โอ้คู่มันคู่ไม้ต้องกลายกลับ มาลาลับแสนเลวเพราะเลวไหลลืมความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยพันแปร ไม่แน่นอนหนึ่งพรรษาลาบวชปวดใจแท้ กลับไม่แน่เหมือนนึกศึกมาก่อนทิ้งสลัดตัดอะไร ไม่อาวรณ์เหมือนหลอกหลอนตัวเรา ให้เฝ้ารอว่าอาจวิมา เอาไว้ วิไลรู้จะเคียงคู่แนบข้าง สร้างเรือนหอ เหมือนจุดใต้ในน้ำพันตำต่อ จะไม่ขอมันค้างเลิกร่างไกล หนทางรักมืดมัวสลัวแล้วเขาเปลี่ยนแนวหลักทางแต่งงานใหม่ เห็นเขายิ้มเหมือนย้ายผ่านเลยไป น้ำตาไหลครวญครำช้ำหรือดีต้องอกหัก รักสลาย
ขอบคุณค่ะน้องปลักัป้ายนะคะ
ขอบคุณคร บ แล้วก็